สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยครับอาฟงเหมือซ่อง วันนี้ผมมีเคล็ดลับเด็ดๆ มานำเสนอครับ เป็นการแทงไฮโลบนมือถือนะครับ แอปก็โหลดมาแล้วครับ ทั้ง iPhone แล้วก็ทางระบบ Android ครับ สามารถโหลดมาไว้ในเครื่องเล่นกับเพื่อนได้เลยครับ เรามาดูครับสาธิตครับ โหลดมาแล้วก็เปิดเลยครับ อ่าดูเปิดฝาให้ดูก่อนครับ ตั้งหน้าสี่ก่อนครับ ปิดฝาเขย่านะครับ อ่าไฮโลออกต่ำครับ เปิดนี้ลองดูเลยครับ เห็นไหมครับ สี่สี่สอง ออกต่ำครับอ๋อผมลืมบอกไปครับ แอปนี้สามารถรู้ได้แค่สูงกับต่ำเท่านั้นครับอ๋อรู้แค่นี้ ก็จะได้เปรียบเจ้าไปเยอะแล้วครับ ส่วนถ้าไฮโลออก สิบเอ็ด เราก็เสียให้เจ้าไป เพราะเรารู้แค่สูงกับต่ำดูต่อไปเลยครับ เปิดนี้ออกต่ำครับ เห็นไหมครับ สี่สามเอี่ยวต่ำต่อไปเลยครับ เปิดนี้ยังเป็นต่ำอยู่ครับ เห็นไหมครับ สี่สามเอี่ยวเหมือนเดิม ต่อไปเลยครับ เปิดนี้ต่ำครับ เห็นไหมครับ ดูต่อเลย เปิดนี้ก็ยังแทงต่ำเหมือนเดิมครับ อย่าเพิ่งหนีตัวเอง โอเคครับ ต่อไป ถ้าเป็นเจ้าปกติเราก็คิดว่าเปิดนี้ไปสูงแล้ว มันก็ยังต่ำเหมือนเดิมครับ ดูเลยครับ เห็นไหมครับ ปิดฝายาวครับ มันต่ำมาหลายรอบแล้ว เปิดนี้สูงครับ เห็นไหมครับ หกสี่สองสูงครับ เปิดนี้สูงครับ เปิดนี้ต่ำครับ เห็นไหมครับ เอ่อ เพื่อนๆใดผู้ใดสนใจนะครับ สูตรติดต่อที่ผมได้ครับ ไอ ดี ไลน์ อาฟงศูนย์ศูนย์เจ็ด หรือทาง Facebook facebook dot com slash สิบเอ็ด ไฮโล ครับ อีกสามเปิดสุดท้ายครับ ก่อนจากกันไปครับ แทงต่ำครับ เห็นไหมครับ ต่ำ แทงต่ำครับ เห็นไหมครับ สุดท้ายครับ สุดท้ายต่ำเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับ ฝากไว้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ ผมออฟฟงเหมือนซ่องครับ มีอะไรเด็ดๆมาเปิดเผย คอยติดตามชมกันต่อไปครับ สวัสดีครับ